นาาย,ยูนพจะจ้ถามเพื่อน้บ,บอ่อาย,ยูน้ำนาสาวไทบาทออนับถือเพื่อนมาเป็นนาสาวคับถือเป็นนาสาวคือด้ยินจะว่าน้ำผู้ใดนะว่นาน้บ่อสียเนาะ่เนาคนว่างหรือบบว่างคลิปนี้มันมีคำตอบเนาะว่าแบบนี้เดียวได้บ,บ่ว่างเขาก็สิบได้ไปเนาะดด้เสียนมาอยู่นะให้ความสนใจนะ เอ้าพี่น้องเลยนะเขาสูอีพีสองคือเก่าก็เดิมตัดภาพมาจากเาเฮือนน้องนำ้ำฝนเนาะมาต่อที่เฮือนน้องแต้วพี่น้องเลยนะเนาะโอ๊ตใจรอก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอฟซี FC ทางน้องซาลาเอฟซี FC ทางน้องแชร์เนาะหรือว่าทางเซปุนบานซาเล่โอ,อดใจรอก่อนเนาะรอหอดมือหอนยางทางบุญสกุลไปนะเนาะอ่าคร่าวๆคร่าวๆว่าประมาณวัน วันเสาร์วันอาทิตย์นี่แหละพี่น้องเนาะคิดว่าจะขึ้นไปเนาะ,ะเดี๋ยวทางลุงคนเคยเวยิเคราะห์งานธนิกรพี่น้องเลยเนาะส่วนทางบนก็นจะได้ขึ้นไปกับลุงูกเก่าคือเดิมพี่น้องเลยนเนาะกดใจรอก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาการตักท้ายสบายดีพ่อแม่พี่น้องวัดสุขุมสุคนตุยจิบุญบรรทุกทานยินดีตอนหับเขาสู่สองบวุญซาะละวันเนาะมาเบิ่งทางธนิกรพี่น้องเลยเนาะได้จังขึ้นไปเบิ่งทางบ้านซะแล้วเนาะเดี๋ยววันจิพาพี่พ่อน้องไปชมเนาะอ่า เอาบบ้าน่งางง้องอก,กจอย่างนาจกจักจิกจกักเนาะเป็นภาษาสร่างกับป้าตูนพี่น้องเลยเนาะเอ้าสรุงพี่น้องเลยน,อ,น,อ,ลยนอกจากเมื่อวานได้ทางบนใได้ถามเนาะทางนนองแตว๋ว ว่าน้องแต้นะมีน้องสาวอยู่อีกบ้านหนึ่งว่าฉันเนาะอาศัยอยู่นำ้ำชาวบ้านว่าฉันเนาะก็เลยอยากถต่ว่าเพื่อนซานแล้วบางคนก็นอยากเอาน้องสาวมาอยู่นำ้ำว่าฉันพี่น้องเลยอยู่ที่บ้านช่องลังนี่แหละเนาะแต่เมื่อนี่นะทานคู้ชจีบไปถามตืมเนาะว่าบ้านเพื่อนอยู่สายอยู่กภ็ภัยตอนนี้เพื่อนอยู่เฮือนบอ่อเนาะ ก็เพื่อนเคยจะพาปรึกษาทีมง,งานไปเบิง่งเนาะน้องสาวของน้องแต้วประศรีแต่ผูล้ละคนเอฟซีเห็นดีน้ำประศัีเป็นน่องเลยเนาะอ่านี่แหละพี่น้องบรรยากาศเนาะอ่าทายทับรังบ้านก็นเป็นร้านพักพี่น้องเลยเนาะอ่านี่แหละพี่น้องเลย สถานที่เห็นแต่ละมื่นแต่ละเว้นแต่ละ,ะตื่นเศร้าขึ้นมาเนาะเห็นตกแล้งลงมาเห็นพี่น้องเลยเนาะสถานที่นี่หลายพวกรักคนกนะเบื้องแนบัเบื้องแนพี่น้องเลยเนาะกเป็นกำลังใจกันก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าเพาทีมอย่าพา่า,พาปะกันได้เนาะจะน่ะ <c oughs> าก,นนก็จะอัพเดทพี่น้องแบบนี้แหละพี่น้องเนาะเป็นยูทูบเบอร์เนาะเราก็ได้ฮัดคลิปให้พี่น้องเบื้อง บางคนกะมกักบางคนกะบ,บอมักพี่น้องเลยเนาะกะอินตามอิฟซีพี่น้องเลยนะพทย์ <c oughs> พาพี่น้องเลยเขาไปหา่อนน้ำกันเนาะเริ่มเทแล้วพี่น้องเลยมีมีซื่อทีมงานอยู่ประกางหนี่งทีมงานซื่อซื่อมีซื่อวะทีมงานสร้างเนี่ยซื่อว่าอะไรว่านี่เชงพักหอมเป๊ แล่ต้นแหล่เซ็งทีมงานเซ็งพักหอมเปย์ท้นพุ่งยาต้นแหล่เซ็งบ่เอาแบบนะเงหาทีมงานเฮงเออเฮงสุดท้ายนะโอ้เฮงพักหอมเปย์ตนแหลเฮงนะแต่ว่าชื่อในผู้นี้นะชื่อเซงบ่ในชื่อเปย์เวัาน่าพวกนี้นะจางหน้าพอเลยหอมเวลาน่าต้นตัวนี้นหลเฮงโอ้ทีมงานตั้งหลายปเนาะแมนเขาเป็นไงมาเช่นแมนเซง ทีมงานพร้อมเปย์แสงพร้อ่อตนแล่เฮงชีเฮงันงโมทุดงไทยนะเรยว่าเฮงมาเลยอ๋อทีมงานเฮงใช่เนาะเออทีมงานเฮงทีมงาน้อมเปย์ผมไปตะกี้ลาบเนาะเออเฮงไปห่วงกันนะโดยตัวนี้ฮะกะเกินคนนี้เอามาห่วงแบบนี้แหละเขาแบบว่ามันมันลายเวียกอะไรนี่เขาจะจะจ้อนเข่าให้มันมีมีแบบว่าคัดจ้อดลายลายทิมเข่าทิมเดียวโดย แต่เก่ามันกับเป็นงานจอกงานครอบครัวหนึ่งมากกับเป็นงานกับบริหลายใช่เดี๋ยวนี้เลยก็เข้ากับผัดจอนขั้นชื่อชื่อลิ้นตัวนี้คือว่ามันอยู่มาเฮเทือนเห็นองเต้ยนั่นคือว่าเป็นทีมงานเฮงเลยเนาะแ่นเฮงเลยอ่าเพราะว่าได้โชคได้ลาบบางเทืเรได้เบี้ยขยันน้ำพุนยังญี่ปุ่นคนอีกเนาะโดยเอาเป็นทีมงานเฮงเลยใ้่เนาะอันนี้ครับสาธุบุญคุณเนาะเห็ดหองน้ำกันเป็นกะมีขยันให้สับชมเชยโดยโดย เอาเราเบิ่งเหตุเทียนพี่น้องที่น,นี่อดอกเบี้ย,ยขยันอีกวะเนาะเราติดตามเบิ่งน้ำกันเนาะหลุดน,นำ้ำกันกับทีมงานสร้างแหง้ง <laughs> ทีมงานสร้างเฮงงทีมานสร้างเฮงป็นยังไงทีมงานหอมเปียกม,มิเตอร์กินลาบตลอดเด้ใทุกมเหมือนเนาะเม่อมันนี้ผมพิสูจน์แล้วบาทกินลาบสิ้นเลยขาดบาร์มอนีหรือมื่อื่นแล้วเนาะเออยังสิดข้างแต่ห้องนี้ แล้วก็มือนี่นะก็ว่าเราเขาจะมาเล็กมากนนี้เลยจะขัดตัวนี้ให้เลยโดยลองนึงอือที่สามแก้วเอื้องมันจะตีออกแล้วพอเนาะแมนมื้องแกออกเลยคบตัวนี้เลยได้ง่ายครับกอว่าครับหงเฮียนอ่ะไพ่เห็ดน่ะโอเพิ่นว่าหงเฮียนเป็นคองที่ว่าคองส่วนรวมเนาะโดยเพิ่นบอท่านได้อนุมัติเลยสิงจะรวมบดบ้านแต่ว่าบ้านเชิดได้บ่อนะความพร้อมของบ้านมันสิมีแบบว่าโอ้จมูกี้ก้อนต้องนี้ของรวมเนาะเป็นของรวมไหมต้องรวมกันเนี่ยบุ๊ด้ปะ แนะนำออกแบบว่าเออระยะสำนั่นเป็นแบบนั้นเอาเป็นแนวนั่นเลยถ้าเขาเฮ็ดเพราะว่าสร้างก็ร้ายดีเลยเท่านี้ก็เป็นผู้เฒ่าแก่เป็นบอาว่าของลรามดบ้านเลยเป็นที่อนุมัติจากผู้นี้ก่อนผู้นี้ออกความคิดนะโดยในรวมทั้งนายบ้านรถปีเป็ดก็เซ็บเลยนะ ในโฮมนะ <c oughs> เลยขันได้เหว่ยวนเลยแล้วเอือบเพี้ยตเชฟได้ฮะเผื่อว่า <c oughs> มือนายกับมือว่านาบ,าบุนนบมีผูกคอเพี้ยตมาอยู่พีก็มีว่าคันออกมาดู<อ>สมเสนที่ได้อยู่ยมือนายขันออกมาเล<ด>ยเออเอาใจก,ก็พี่น้องเด้อเขาสูงอะไรพี่น้องเอลพันีเนาะตั้งเม็ดนี่เออกะมาเบิ่งแล้วทั้งที่เพิ่งจะเข้าเพี้ชิพเพราะว่ามันเป็นดินค่อยเลยทั้งนั้นก็มีแต่ห้าสิบ กระทกับของชนะพอมันค่อยดครับตองทมดินึ้นดีอาดินยังใสกัพราะถ้าว่ารถนี่ประมาณจากหลดไปสสั่งว่ะเออขัดคันนี้กับันขางนี่ขันหลดดำธรรมดานี่ดำมันแบบมาถกแห่ใต้นี่ยูนี่กะนี่เนาะห้องกระซเนาะห่องะ้ำซ้ำชี้ิบสองเออบาวปพุ่นมันสีเบาลงได้บางนะลายลาลายซ้ำเนาะชี้ห่องเนาะแ่นีแล้วก็ซรถเนาะ อะไรซาซีรถกันปกติมันเลิกจำนี้กต่มันโบเลิกกต่มันประมาณเช่ารถเด้อเด้ออะไรเพื่อไว้ซาซาซีเนาะแต่ว่างที่ไว้กับบัวเทิงเนาะการการตวงเรือกันนี่มาส้วนจะเท่านี้ไม่ได้เออดึงตัวจริ้งตัวว่าคุณคุณมันนั่นกับมาถอกหัดไว้แอวนี้เด้เพราะว่าตัวนี้มันดินคอยดินห้องบริกรดินพื้นฐานเดี๋ยวเดี๋ยวเปขั้นตอนต่อไปเนาะตอนนี้ขั้นตอนขั้นก่อนพี่น้องะไย ตอนต่อไปก็คือเอาดินเข่าเอาดินเข่าอะไจังกอออเกะตามแผนเพื่อนท่านเทคันทับตัวนั้นแล้วกะเพื่อนไฮจอกะพอกะลายตอบนนาวเรียกดาเฮานี่เห็ดเรียกงเพื่อนได้หมื่นทั้งทั้งเงินน้องน้ำฝนเนี่ยจ้ะกะวันที่เริ่มมือ่นนี่แล้วอ๋อขับแล้วตัวแต่กอเทคันที่ซื้อนะอ๋อเทคันที่ซื้อนะตอนนี้กเจ้าบแล้วเนียนดู เพราะว่าถ่าเอาดินเข่าพร้อมกันดิถ้าติดจอได้ดินเข่าแล้วเอาเข่าพร้อมกันเลยเแล้วนั่นจะว่าเรื่องตัวอื่นเลยถ้าพี่ตองเนาะถ้าประสบการณ์พอเฮ็ดเฮ็ดซ้างว่านี่หลายปีแล้วเนาะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเพื่อนมาตั้งปี เป็นนมพ่นบ่เออแต่เป็นอาชีพเลยเนาะไปเห็นน้ำค่าเจ้ามาแล้วเราก็ไล่ไล่วันให้เป็นอุปกรณ์เพื่อนนะกธิแต่เนาะแหนกะเป็นลูกมือเพื่อนเนาะทั้งเ่อกัคิีดลานลูกกันเจดนาเทนี่ชวนไล่กะมีแต่ทีเพื่อนพังคุดคุมมาลื่องหนาดินเพป็นหฮประจับจอยเลยกัจื้อตัวนั่นมาเลยกัเริ่มต้นตัวนี้มันยังว่าเาบ่ได้เทมีแต่เฮาคุดคุมและตั้งขึ้นเป็นมั่วบุญเจ้าเลยคุดคุมตีแต่วันแต่ว่าประจําคือเล่าว่าก็เป็นกันแนะแต่ว่า เา็ดไปเถ้าละน้อยเองะแล้วลายเถือกับเป็นการเถาย่างเนาะแนนปลาใจมักเกินซากใจมักพูดหนาเพิ่นไปเฮ็ดได้ไรเนาะแนนใจมักเบิ่งไปเรื่อยเห็ดต่างเถือกส่วนลายอลไรนีแต่เข้าเห็ดน้ำผึ้งอะไรเพิ่นบอกให้เราเข้าเห็ดนะเพื่อนลายให้เป็นวันเจ้าบ่โดยวันละแสนบ่าไรบ่าตนอละบ่าไรบ่าไรวันละห้าสิบเกันทางหนักโทรมาเข้ากับอาชัยขยันนะใช่ไหมก่อนเนาะแนนเข้ากับเดว่าเข้าเห็ดไปเรื่อยใช่เข้าก็เป็นเป็นอะไรกับเปเมาเอาเองต้องเตรียมหมู่ชวนไป เลยตัวท้ายก็เอาน้องก็ชวนไปลืมเมาแบบนี้แหละเห็ดท่านั้นท well ุนนี้ก็แบ่งกันเลยเป็นของอกหงเยียนของส่วนรวมกับนักเที่ยวกับเพื่อนครับพ่อได้กินเงินแล้วก็เห็ดนักของเนี้ยเป็นเลยครับเพื่อนมากทำอาหารแล้วแน่นตรงเลยเห็ดคนสชามาขีตัวนี้แล้วมันยัง่นเขาเป็นตลอดนะนะแม่นแน่แน่นชันกับเพื่อนห้าเลยไปช้างมีลูกจะค่อนอะไรเนี่ยช้างโอ้ลูกกะช้างค่อนเต็คเกอร์ฮะ เมียเี็เมียเล็เมียกะห่างกันกะหลายปีแล้วห่างปีแต่ช่วงโควิดคุณเด้เจ้าเจ้าไปเลยอยู่กับเมียไปสิเมียกะคนนั้นคนท่ากระสางเขาควัวไหมเฮากะคนว่าคมกังวลบ่โดยผู้คนมาเดียวนี่กะฮะกะช่องปีนี่แหละเพราะว่าเฮากะอยู่ผู้เดียวเด้มีแต่ไประเทียนกันแต่ให่ว่าเมียคนแรกนี่ใบร่มละป้าากันคือบ่ได้ไวเลยเออแบบนี้กันไปนี่แล้วพวขพอใจกันอย่างนี้ นีก็เป็นที่ไปที่มาทั้งสร้างแห้งทีมงานสร้างแห้งพี่นองเลูกแยอะไรกับมีอาชีพแ่ลไปที่โบบได้ไปเกี่ยวข่าซอยลุงตูนบ่วังืนแต่นี้ชุกระเาแล้วบแข็งแหงโดยยดูเียดเอาเอาแต่แรกก็สวยๆแล้วสร้างเด้อยๆทีมงานสร้างแห้งพี่นองเอยเนาะ เดี๋ยวจังไปหาทางน้องแตล์เป็นต่อพี่น้องกัป่ะไปพี่น้องเลยโอ้ยอย่างนี้มานั่งรวมกันอยู่ข้างกระต๊อบน้อยข้างล่างกระต๊อบน้อยพี่น้องเลยโอ้ยไปเบ,ปบ,บิ่งก่อนไปเบิ่งก่อนโอ้สบายดีเด้อสบายดีสบายดีโอ้ยขอโทษขอให้อะไรดึงเพิ่นมาดีเพื่บอ,อบคุยเรื่อง<า>นิดน,น,นึงนี่ได้เชียงเมื่อกี้พี่น้องเลยก็เลยมาพี่ก่อน r o r o i สบายดีเด้อน้อสบายดีทั้งบ่เสียงเนาะเป็นจังไดเฮาแครับนี่แหละเรื่องที่เฮามกันก่อนสิเข้ามาหาลาแหละบ่เสียงด้พอดีว่าว่าอยากอยากไปเบิ่งอันน้องสาวลาว่าซั่นเรา่ได้เราโอ้ดีเแล้วซเนาะเวลาพักอ๋อเอะเบิ่งเนาะ มืึงลองซาวป่ะโอ้แล้วนั่นอยากเอาลูกลองสาวนะมาเป็นกำลังใจให้ให้คอเราตอนนี้พอคอแล้วคิดคิดลายตอนนี้ตอนนี้พอคิดไลายพอหอนนี่แหละเป็นเรื่องแม่นี่แหละเนาะจะเป็นยังไงขอสันติเงาสักสิว่าได้เลยนับวยอย่างให้มัน มีเรื่องมีเล่ากันกันคอยบอกคอยจ่ายกันแหละเนาะมันเรื่องในครอบในตัวเขาบริษาทเราเนาะบริษัทเราเรื่องอ่เรงดีๆใส่กันซะ่น้อวมาต่อกันเรื่องทางทางน้องสาวเรานี้เนาะเพราะว่าอุเชียงลงหลังจากลงคลิปไปมือเช้านี่นั่นประมาณเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นเห็นดีบุ๊บด้วยเห็นว่าอุ้ยไปกิดกันเนาะ สวดีเด you know? ้อเด้อๆๆสดีาน้องเาบ่นคก็สนใจอยู่ได้งามเด้อ่าโอ้ยันมีคนตกเรืออยู่นะเพิ่นได้ทําได้เรียนอยู่บ่นบ่เออ14ปีแกมันก็เป็นนักศึกษานักเรียนแล้วว่าแต่เก่าเนาะแม่นบ่ได้เรียนเลยเพิ่นอาศัยอยู่นาจถามเพิ่นบ่อาศัยอยู่นําาวไทยบ้าน

แทำงานวันเลี้ยงแล้วมายูเลยสีนกมาก็ต้องมาตอนนี้ติล่างสวล่างบวงย่อเขาย่อน้ำเฮ็ดเว่ยให้งานช่วยกันนี่แหละเนาะเป็นกำลังใจให้ผู้เป็นพ่อเพป็นน้ำมาใส่เนาะมามาเป็นกำลังใจให้ตัวพ่อพ่อเพป็นกันสเกตเพิ่งเด้อเข้าไปสัมพานแล้วนี่น้ำตาได้น้ำตาซึมคิดซึมายได้เข้าใจอยู่เราประตูมอไม่คิดได้มาคิดได้เดี๋ยวนี้หน่อยดูในระวางคิดนักได้คันว่าคิดฮอดกับไปหาเพื่อนก็ได้พ่อว่าไป พ่อเม่เพื่นนี่ไปอยู่นาเลยนอกเขาเขามาเลยเนาะพี่เจ้าเขาขึ้นอันนานี่โมเมนต์นาชุ่มเจ้าบอสันนาของเมย์เมื่อนอนหน้าเพิ่อนอ๋อเดอเด้อเด้อพี่เาอ่าเนีะไรเสียฮาบ้านนีมันสิบหคคำโม่มือบ่นเผื่กสิป่อดไก่บ้านบ้านยังบ้านเพื่อนนี่บ้านมันอะไร บันอะไรเดอนซานบ้านซองคนแบบเข่าง <stop> ่ายออกง่ายอยู่บ mmm, ่มันเจอลุยขีดตรงขีดฟงบ่ข้าไปแล้วสี่โบถ้าสี่โบได้คุออะขึ้นง้อเนี่บ่เอาเสื้อไปบ้านเราจ้ะอยากไปน้ำยัป็นตกใจนะเจ้าอยากเจ้าอยากไปน้ำอ๋อน้นบ่สนับยันทั้งนี้มันยันมูกองถ่านนะแันวาเรื่องอ่าทั้งเสาแต่วว่าสิไปน้ำนี่มันก็อยาก กัติกยู่นึงเนาะเพราะว่าวิ่งงานตัวนี้ก็ยังมีอยู่แล้วก็ทางทีมงานก็ยังรอรับผไปชอบอยู่นะครับก็ยังบบนัปได้ถ้าเป็นไปได้นี่ว่าชุมเฮาสิไปเองเนาะเก็บนี่ก่อนซะน้องน้อไปพวกเฮาสิไปเซิร์ฟเซิฟวงก่อนเนาะไปใกล้เกียร์ไปถามมึงก่อนว่าเพิ่นอยู่แบบใดแบบใดเนาะแต่แบบพร้อมอยัางข้างในจังสิพาเจ้าไปฮับเบิ่งเนาะไปไปเบิ่งนะเมื่อนี้แหละสิ พากันไปถามเมืองก่อนเนาะอยากคู่กันว่าเพิ่นกะสีงามสุดใจแบบคือเรา้วเบาอยู่บ่นะซื้อซื้อสุดใจว่านซันซื้อสุดใจอีกงามกับงามสุดใจประมาณอันนี้14ป่3ประมาณนั้นสิทธิ์อยคือเจ้านี้ป่แก่ช่วงเนี่แก่สิประมาณเดียวนี่เนาะนอนก็เอ้ยเนาะเออแล้วกับงามได้หนิพี่น้องเลยงามได้ คือสก๊อตเก้าโมงบุเชียงก็เห็นเวียกได้เวียวกันด้วยนี่ชายในเวียวกันอีกนะก็ว้ามวนว่าแบบให้มารยาทอ้าซะพี่น้องเลยถทาติดตามถทาส้มเบิ้งเนาะว่าดไผ่ได้ไปทาทั้งน้องสตีลเนาะอาจจะเป็นทางบุเชียงหรือว่าบรจันพี่น้องเลยเนาะเป็นบุรีอันนั้นบอกเป็นบุรีเกี่ยวเขาเพราะเนาะ เพิ่นว่างอยู่บ่คือสิแล้วล่ะไม่มาเพิ่นอยู่ให้อยู่หน้าจิตโตหักกันตลอดพ่อมิดโตกรหลายมื้อแล้วหลายมื้อแล้วเนาะออืก่อนสิไปกกมีแต่ให้เพิ่นนัให้เพิ่นอยู่เพิ่นอยู่สั้นเนาะเออมีแต่เจ้าโทรหาเพิ่นเด้อซะเด้อตอนนี้แล้วโทรได้อยู่แม่นั่นกันโทรเพิ่นก็น้องเพิ่นโทรก็สะดวกแล้วมาโทรยี่หีเดี๋น้องเด้อโดยโดย อันเบอร์โทรฉบับอันทางสอดเต๋อเพชรบอกอทางเพชรเออโอเคโอเคเอาเสานอฟเพื่อนว่างหรือโบว่างคลิปนี้อันมีคาตอบเนาะบอาว่าแบบนี้เดี๋ยวได้โบว่างเขาก็ดชีวิได้ไปเนาะมือหนามือไหนหนามือไหนทำมาติดต่ออะได้อธิบายให้ทางน้องเพิ่นแต่ว่านั่ยไงว่าชุมพชิคเข้าไปหามาติดต่ออะได้รฉบับเดี๋ยวบอกนี่แหละแต่ว่าเราไม่สัญญาณต้องไปพูดกุ้งข้าวพูดกุ้งข้าวแมปนะกุ้งข้าวไป น่าไ <toys> ้อกาไ๋ก็เนาะ้ก็โทรได้อยู่นนเถื่อทงนั้นบ่มีนก็เป็นไปได้เนาะหยากอยู่ทงนั้นมีอยู่เด้มันนันน่ะมีอยู่แล้วเนาะนันมีอยู่ทางเฮาตาบางกระตุกนี่บ่จักติทงนั้นสัญญาณอยู่กับบ้านเลยออโอ้เเนาะ คุณบอย่างใบปาคุณบอจจงนอนลงลงย่นเสียงนอกคนไม่นึงเดี๋ยววันกกข้าวคุณได้ปะก๊กข้าวเนาะวันสุดยอดโอ้โหท่านอยู่หรือไม่ใช่ค่านไม่อยู่ปล่อยไก่นไห โอ้ยย <l panels> oh, ังยังเได้ปะเเปิดกะพุงนี well, ่บติดเฮ้มีนบทจักเนาะโอ้ยโมีคำตอบบุญต้องเบ่าปากบดีดีโอบุญด้วยเจ้านี้มีคำตอบมีคำตอบอย่งเอยบมีเบอร์โทรรบาเนาะ mình nó phù, nó bướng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 , nó nó

ก็คิดพอได้ับบอกกับปูยิงแน่เด้เอาท่อซับน้อยน้องเจ้ามา่นี่ก็อีกนึงเนาะอันนีู้ยิงได้งเขาบอกว่าเรื่องแนวบ่ดีบ่ร้ายี่เนาะมันก็โดยนีด้มาอยู่นําําเอยนี่ก็แนบาดนี่เอ้ยรักผู้ใหญ่เนาะรักผู้ใหญ่่อกยงคอยบอกคอยสอนก็ขึ้นอยู่กับเราพี่บดนี้ไพี่ความสูงงผ่านไสี่หนแล้ว่อืครับทาจักหน่อยพี่น้องอบุ การยู่อีกเนาะเป็นพี่น้องเหมือนกันการกินกนอยู่กัเป็นชายเดียวกันแล้วเนาะแชทจะทวนหาผู้ตู่พวกนี้นะเหอแล้วมั้ยโอ้เบิ่งเนาะติดดูโบติดเกิดจังหวากันเนาะของเจ้าอยู่ทึ่งเหมือนกันเอ้เก่าแลบล็อกถินน้ำประมาณสามร้อยโอ้บล็อกไปสามรอยคนแล้ว หนึ่งแน่นๆก็คือคือส so it like ิบูมีชุมข่อยดิเนาะยังไม่ได้มีเลยอ๋อยังไม่ได้มีเฟสกันพี่เนาะเนาอยู่อะไรเพื่อการติดต่อกันมีแต่บ่าวเตียงเนาะอย่างเงี้ยหัวหน้าพนียงโมท่านได้บอกว่าอันนี้เดี๋ยวดึงเฟสดึงอยังกับหนึ่งเฮาผมไม่ได้ถามน้องคนนั่นแหละเนียนเนียนจะเป็นนี่ดอกอใส่เป็นทางการเด็กทุ้พ่อพ้นมาเลยทั้งเลยพ้นออมาพี่เราละ เปล่าตลาดน้อยตลาเห็นเก่งหรือเลาเนาะเอาล้านตลอดเลยจะพาไปอย่างเดียวเล็กน้อยคอยอยู่เยอประตูเด้อประตู่าไปเด้อฉันไานแล้วล้านติดเล่าเด่นนี่นคือเนียงน้องน้ำน้อแต่เก่งที่พี่ตี่หน่พี่อ้พี่บอให้เราโทรสามารยังบม่เสเโอ้จ้างครับโอ้่ง กันหนึ่งงานมันโดแล้วบได้ห้องซื้อดิคักยุบบันเนาะมันห่มดีเนาะสร้างกันเนาะเมนบ่บ่เห็นงานกันสะดวกน้ำบอลบอนบันไดที่เนาะปลูกทางตู้เบุกทุบกันยืดกันแล้วต่อหาเนาะคุณไปฟังฟังเสียงน้ำกันบดได้ไปมื้อนี้กับบุพเพยังโดยแต่ว่าจังใดก็ต้องได้พบเจอกันในนนอนอยู่แล้วเดี๋ยวฟังฟังเสียงน้ำกันเลยเนาะ

สิโทัวร์ทำผอบ้านก่อนพ่อบ้านมีแต่เบอร์พ่อบ้านโอ้มีเบอร์พ่อบ้านพ่อบ้านเลยผอบ้านคือเก่าได้ขันเราถ้าเพื่อนอยู่บ้านก็หัวอยู่ใกล้กันบ่เฮรอชานโทรไปเพื่อนครับได้ได้เป็นยังบอกทั้งคาาว่าเราอยู่กับบอกทั้งในบ้านได้ว่าทั้งทีมงานที่เข้าไปหาดูว่าถเป็นบัสะดุเก่าเป็นมือใหม่ก็ได้ถ่าเมืองด้วยเสาแถวเด้อ

เด้อซะบ่ได้ข่เก็บตรหลังเลยให้มาบุญเก็บมต่อยคิดบ่บุญเนาะสิไปได้มเฮาแหละแต่ว่าทางทางเสาแถวนี่บ่ได้ไปว่ายเียีกเรียกพี่เพราะว่าเราให้เบิ่งเกงานอยู่พี่แล้วโดยแต่ว่าให้ประสานให้ประสานงานเกี่ยวกับแบบว่าถ้ามสิไปให้น้องเพิ่นตมกตกใจจังซี่นะเว่าไปันว่าเพิ่นเนาะคือจังเอายันเอาเือเสืไปไล่เออัน ว <c oughs> ิ่ดูเงี้นะบอกเพิ่นยันว่าคนมาแต่ไซห์นะไปหาเพิ่นะนะถ้าถ้าเพิน่นเบิ่งเออสุ่มจิ้มงานสุ่มเฮากันยังว่าใครเออพูดจักว่าเบาเงียวเบาเชียง,ง,งโบแบบนี้กันเลยแต่ตามลักด้วยก็ถ่าทั้งชาวเตีตว,ว่างกัน <c oughs> พิล่ะเขาพิลพาไปโลงมีม้จังครับแต่ว่าอันบนเป็นยังคือน้าถ่านนะกับบ้านนาไรเน้ยเนาะ Con họt bán, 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 bán đúng không? Thằng bé bán phô ăn bao tùn không? Hay là con lạ lạy không? Thằng bé bán đúng không? Đấy đúng, tại của bà bé nó chẳng. Ừm. Mm. Sải mưa. Một tít nữa. Bà bè nhé, bà bè nhé. Không, con không biết. Ông ăn tô bơ có bổng hạp chắc. Này. Ờ, à, đúng. Con đã xài. À, à. Được ừ, rồi. Con bổ con. Ôi con. Cho này ว่านก็เกี่ยวเข่าวจับเนาะว่างกือกันเนาตรงนี้จับตรงนี้ับติดยุทธ์แต่ว่าผมมีคนถับใาแมนแมนธนสางบาทเนาะแล้วก็จับเบิ้งเนาะเซิฟเนาะแมน นีานันล่ะังจว่ากันดโรงเลยดูทีโรงเลยเนาะ่เรยเนาะโอเคโอเค้ทีมงานเข้าไปเบิ่งเนาะได้ๆๆบโรงพยแนติดบ่่อลาชมไปก็มีแต่บอกว่าอันอันเาสิฮู้อยู่เนาะาแตวเนาะแตฮู้อยู่เนาะทางเอ้อหรือว่าาจ้อยเลยเนาะโอเคะเนาะประมาณนั้นเนาะดๆพี่น้องนันเดไปเบิ่งทางก่อนเนาะสวัสดีน้องแ้วเนาะ ເຮົາໂຮງຮຽນບໍໂຮງຮຽນບໍໂຮງຮ น้อง fly, สาวแต้วตกูบทานเนาะนอก็จะูดนอประมาณนั้นโอเคพี่น้องไงเดี๋ยวเขาไปหับไปชมกันในอีพีหนาเนาะอีพีนี้กลับมาสอบถามน้องๆแต้วกันพี่น้องไงเนาะไปพี่น้องสวังงนะสดีบัดสุขูสุคนเด้อ